เมื่อคืนดูบอลโลกมาใกล้ถึงรอบชิงแล้วนี่สิรู้สึกคันไม้คันมือขึ้นมาทันทีเลยพ่อเติ้ลเล่นบอลด้วยกันไหม
บอลลงบอลโลกนี่มันกระจอกไปพ่อเนี่ยเคยเป็นทีมชาติไปแข่งจักรวาลมาแล้ว
เมื่อคืนดูบอลโลกมาใกล้ถึงรอบชิงแล้วนี่สิ รู้สึกคันไม้คันมือขึ้นมาทันทีเลยพ่อเติ้ลพ่อเติ้ลพ่อเติ้ลเล่นบอลด้วยกันไหม
อะไร
ไปเล่นบอลกัน
แน่ใจนะว่าจะชวนนะ <laughs> ระดับพ่อเนี่ยนะบอลลงบอลโลกนี่มันกระจอกไปพ่อเนี่ยเคยเป็นทีมชาติไปแข่งจักรวาลมาแล้วมาเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้ดู ส่งบอลมา ปั๊บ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 นี่ไง แบบนี้โตดิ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 
อ้าโอ๊ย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 เจ็บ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 โอ๊ย
เฮ้ยทำไมแค่นี้รับไม่ได้วะ
โอ๊ยพ่อเติ้ลเล่นอะไรเนี่ยเจ็บไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยอ่อนหน่อยไปเก็บบอลมาไป
โอ้
โอ้โหอะไรวะ
อะไรก็ได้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  ก็ได้เฮ้ยคอยดูนะพ่อเติ้ลเดี๋ยวจะเอาคืนมั่ง ดูนะ นี
ไปมาเล่ยว้ายแต่แค่นี้เหรอ ไม่จะโชว์
มาโอ๊ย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 เอาอีกแล้วเนี่ยพ่อเติ้ลเตะโดนแต่หัวผมเนี่ย
โอ้ยทำไมกระจอกอย่างนี้เป็นลูกพ่อได้ยังไงวะไปเก็บบอลมาไป
อะไรแล้ว
โอ้ คนชวนเล่นได้แท้
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูคอยดูนะ เป็นไง
มาเลย นี่เป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว เป็นไง
ไอ้หัวแตกหัวแตกหัวแตกไอ้พ่อเติ้ลเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาคืนมั่งเฮ้ยคอยดูนะ
อ้าวเป็นไงแล้วบอกแล้วว่าบอลจักรวาล โอ้ยอ้าวเตะไปก่อนเลยเตะไปก่อนเลย รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดแหมไม่แน่นไว้ไม่แน่นไว้เอ้ยรองเท้ามันจะหลุดเลยตอนนี้วะเตะมาเลยเตะมาเลยเตะมาเลยรับได้อยู่แล้ว
เล่นเก่งดีนักใช่ไหมมันต้องเจอนี่น้ำมันเบนซินจะเอาไฟท่วมเลย เอาแล้วนะเอ้ยเหี้ยร้อน เอาแล้วนะพ่อต้น
เอ้ยมาเลยจูเนียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม่ได้แล้วไอ้เนี่ยไม่ได้แล้วเฮ้ยเกี่ยวไว้
เป็นไงล่ะ
กินอะไรวะ
เฮ้ยตายห่าแล้วเท้าไฟไหม้ ไอ้พ่อท่านช่วยผมก่อนมานี่ก่อนจะดีไม่ได้ ไฟไหม้เท้า